ปีนี้นะครับจะมีโครงการที่จะเปิดตัวหลักๆเลยก็คือ ตัวศูนย์การค้านะครับ เราจะเปิด สอง สาขาด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัว JAS Green Village บางบัวทอง นะครับ ก็ เปิดในไตรมาสสามปีนี้นะครับ แล้วก็ตัว JAS Green Village รามคำแหงนะครับ ซึ่งจะเปิดในตัวไตรมาสสี่ นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัว Mixed Use Project ทั้งหมด นะครับ ส่วน Cinera Project เองที่เป็น Project Senior นะครับ ไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็คือมีนาเดือนหน้าเนี่ยเราเปิดสาขาคูบอน แล้วก็ช่วงไตรมาสสี่นะครับ เราจะเปิดสาขาที่บางบัวทอง นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีทั้งฝั่ง Cinera กับฝั่งของ Community Mall ครับ ขยายแบบ aggressive มากครับ อย่างของ JAS Asset เองวันนี้ แต่ละ location เนี่ยเราก็จะพยายามหาองค์ประกอบแต่ละ location ต่างกัน อย่างบางบัวทองเนี่ยเป็น Mixed Use ก็คือตัวศูนย์การค้า JAS Green Village กับ Cinera Senior Wellness แต่ของรามคำแหงเนี่ย จะเป็น Mixed Use คือศูนย์การค้าบวก Office Building เพราะฉะนั้นมันจะแล้วแต่ location เราจะไม่ได้หมายว่าต้องผูกว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นรูปแบบ Mixed Use ต่อไปในอนาคตก็จะมีทั้ง Office Building ที่จะคู่กับศูนย์การค้า Cinera Project ที่จะคู่กับศูนย์การค้า หรือโรงแรมในอนาคตถ้าเราได้มีโอกาสได้พัฒนาเป็นรูปแบบมากขึ้น หรือในอนาคตเลยทั้งสี่อย่างเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เลย ถ้าเราได้โปรเจกต์ที่ดี location ที่ใช่ สามารถใส่ทุกอย่างเข้าไปอยู่ด้วยกันได้ มันก็จะเกิดตรงนั้น เรา เราจะตัดสินใจ mix use ของเราเนี่ย based on location ที่เราไป แต่เราชอบที่จะเป็น mix use มากกว่า ที่จะดีตั้ง stand alone เหมือนอย่างบางบัวทองครับ พอเราทำ mix use ของตัว Cinera กับฝั่งของ Shopping Mall แล้ว เราเห็นศักยภาพมันมีที่ดินว่างเปล่าอีกหกไร่นะ เราก็ไปซื้อมา เราก็เลยเอานีเวล่า ที่จะเป็น residential เนี่ย เข้าไป match ด้วย นะครับ มันก็เกิดเป็นสาม business unit เลยอยู่ใน location เดียวกัน แล้วเดี๋ยวเรากำลังพัฒนาว่า นีเวล่าโปรเจกต์เราเนี่ย บ้านผู้อยู่อาศัยเนี่ย เราเอา Cinera Care เอา service ของ Cinera เข้าตามไปใส่ลูกบ้านด้วยได้ไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเสาร์อาทิตย์ เช้าเย็น เที่ยงบ่าย ไม่รู้จะไปไหนก็มีโอกาสก็มาศูนย์การค้าที่เราพัฒนา อยากเรื่องสุขภาพก็อยากให้นึกถึงเซเนล่า อันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำให้